สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ เรื่องที่ดินนะคะ เปิ้ลมีที่ดินหลากหลายทำเลหลากหลายขนาด หลากหลายราคามากๆเปิ้ลบอกเลยมากๆ ตั้งแต่ว่าระบบสาธารณูปโภคครบครันและไม่ครบครันนะคะ มีพร้อมทุกอย่างตั้งแต่ราคาหลักแสนถึงราคาหลักล้านและหลายล้านนะคะ ท่านสามารถที่จะทักเรื่องที่ดินมานะคะทักหาเปิ้ลที่เดียวจบค่ะ สอบถามข้อมูลนัดชมที่ดินกับเปิ้ลได้เลยนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินค่ะคลอง8ธัญบุรีปทุมธานีนะคะ อยู่ใกล้กับถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่800 เมตรเท่านั้นนะคะเปิ้ลอยู่แปลงที่ 7 นะคะ แปลงที่ 7 นะคะ ตอนนี้400 ตารางวานะคะ400 ตารางวานะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่สีชมพูค่ะ แปลงที่ 7 พื้นที่สีชมพู เราขายกันที่ตารางวาละ 10,500 บาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ แล้วเปิ้ลบอกเลยค่ะด้านหน้านะคะ ซึ่งไม่ใช่ที่ดินของเรานะคะ ด้านหน้าขายตั้งแต่ 15,000 25,000 35,000 นะคะ แพงมากนะคะ ของเราแค่ 10,500 กับ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีสหการประมูลนะคะ ตลาดนัดคลอง8นะคะ แล้วก็วัดอัยยิการามนะคะ การประปาสาขาธัญบุรีนะคะ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านเจริญลาภนะคะ และอนาคตท่านคิดดูนะคะ รถไฟฟ้าค่ะ จะมาถึงที่คลอง8นะคะ รถไฟฟ้านะคะ จะมาถึงท่านคิดดูว่าอนาคตที่ดินราคาตรงนี้จะอัพขึ้นแน่นอนนะคะ ท่านจะไม่ได้ราคานี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านซื้อสดเปิ้ลบอกเลยว่าโฉนดพร้อมโอนมากๆค่ะ ชุดโฉนดครุฑแดงทุกแปลงนะคะ ซื้อผ่อนผ่อนก็ยาวไปเลยค่ะ 3-5 ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะ เมื่อท่านวางเงินดาวเพียง 50,000 บาทนะคะ แล้วท่านเซ็นสัญญากับเรานะคะ ที่สำนักงานคลอง10น้องเสือปทุมธานีนะคะกมที่ 7.5 เรียบร้อย สามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะมาปรับถมดินเพิ่ม ท่านจะมาล้อมรั้วหรือถ้าท่านยังไม่ได้เข้ามาสร้างอะไร ท่านสามารถมาลงผลผลิตทางการเกษตรได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้ ที่ดินตรงนี้เข้าออกได้ 2 เส้นทางค่ะ ท่านจะเข้าทางตลาดนัดคลอง8ก็ได้ค่ะ ตรงมาแค่ 800 เมตรนะคะ หรือท่านจะเข้าทางรังสิตการ์เด้นก็ได้นะคะพอเจอบ้านหลังสีฟ้านี่ท่านก็เลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ แล้วทำถนนตัดให้เพื่อเลี้ยวมายังแปลงที่ดินของเรานะคะ ไฟฟ้าน้ำประปานะคะนะคะบ้านหลังสีฟ้านั่นแหละค่ะ ต่อขยายมายังแปลงที่ดินไม่กี่ร้อยเมตร เห็นไหมคะว่า อยู่ใกล้แหล่งสิ่งอำนวยความสะดวกการเดินทางก็แสนจะสะดวกสบายและอนาคตรถไฟฟ้า ความเจริญต่างๆ ก็จะเข้ามาถึงยังคลอง8นะคะ รีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ ตอนนี้ในคลอง8เรามีทั้งหมด 18 แปลงนะคะ ตอนนี้เราว่างแค่ 4 แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ว่างแปลงที่4/2นะคะ200 ตารางวาพื้นที่สีม่วงค่ะ ตารางวาละ 12,000 บาทนะคะ ว่างแปลงที่ 5 นะคะ 400 ตารางวาค่ะ พื้นที่สีม่วงค่ะ ตารางวาละ 12,000 บาทนะคะ แล้วก็ว่างแปลงที่ 6 กับแปลงที่ 7 ค่ะ 400 ตารางวาพื้นที่สีชมพูนะคะ ตารางวาละ 10,500 บาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าของเรายังราคาถูกอยู่ค่ะถ้าลองดูฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ 10 ไร่ขาย 30 ล้านนะคะ ท่านลองไปหาดูว่าตกตารางวาละเท่าไหร่นะคะ แล้วฝั่งข้างหน้าก็เปิ้ลก็บอกไปแล้วเนาะตั้งแต่ 15,000 25,000 35,000นะคะ ที่เขาขายกันต่อตารางวาของเราค่ะ 1,500 และ 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะ เพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0954018698 แล้วเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินนะคะ ทุกๆ แปลงอะค่ะที่มีอยู่ในมือเปิ้ลซึ่งมันเยอะมากเปิ้ลบอกเลยว่าเยอะมากหลากหลายขนาดหลากหลายราคาหลากหลายทำเลมีให้ทุกท่านเลือกสรรนะคะ เรื่องที่ดินไว้ใจเปิ้ลอย่าไว้ใจเปิ้ลนะคะ ทักมาหาเปิ้ลเลยค่ะ สอบถามข้อมูลนัดชมที่ดินค่ะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวเปิ้ลจะมาอัปเดตที่ดินในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ